สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกันค่ะ ข้าววันนี้ก็น้ำพริก น้ำพริกมะม่วง <laughs> อุ๊ย หก แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้ม แล้วก็มีผักก็คือ ยอดเพกา แล้วก็ยอดมะระ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่เหมือนมีไข่ต้ม คือตอนนี้งดอะไรอะ งดพวกมันๆ มากินของต้มแทนเนาะ <laughs> มาทานข้าวกันค่ะ อร่อยนะเพื่อนๆ น้ำพริกมะม่วงไง น้ำพริกมะม่วงก็ใส่กะปินิดนึง ใส่อะไรนั่น แล้วก็มันก็จะเป็นไอ้เนี้ย อุ๊ย ผักลวก เปื้อนไปเลย มันก็จะออกเปรี้ยวๆ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง นี่ใส่น้ำอ้อย พอดีมีน้ำอ้อยอยู่ ก็ลอง อร่อยดีเหมือนกันนะน้ำอ้อย คือน้ำอ้อยนี่เหมือนกับเนาะ มันเป็นธรรมชาติ ก็มาทานข้าวกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะเนาะ ผักปลอดสารพิษ ปลูกเองกับบ้าน ปลูกเองที่บ้านกันนะเพื่อนๆ ยอดมะระ ยอดมะระนี่ชอบมาก เคยซื้อมาเนาะ เมื่อก่อนนี้เขาขายเนาะ ซื้อมาแล้วก็มาหั่น ไอ้ฝานทั้งหัวมันออก แล้วก็ฉาบน้ำมันทุบกระเทียม กินกับน้ำพริก แซ่บ <laughs> นะคะ ยอดมะระ เขาเรียกว่า หวานเป็นลม ขมเป็นยาเนาะเพื่อนๆ <laughs> น้ำพริกหวานไปนิดนึง เดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่ อร่อยค่ะ อันนี้ยอดเพกา ยอดเพกา ผักพวกเนี้ยสำหรับคนเป็นเบาหวานดีมากเพื่อนๆ เพราะว่าคนเป็นเบาหวาน คือจะลดพวกน้ำตาล พวกเพกาเนาะ เพกา พวกฝักเพกา ฝักเพกาก็เอามาเผาก่อน เผาแล้วก็ ล้างสะอาด บางคนเขาก็จะหั่นเป็นแว่นๆๆๆ แล้วก็จะมาฉาบน้ำมัน ทุบกระเทียมใส่ แล้วก็มาแอมกับน้ำพริก บางคนเขาก็จะอย่างนั้นเลย คือลวกน้ำใหม่อีกทีนึง คือให้มันร้อน แล้วก็จะเอามากินกับน้ำพริกเนาะ บางคนก็เอามาแกงใส่พวกปลาดุกอะไรเงี้ยเพื่อนๆ ไผ่กานะ แกงใส่พวกปลาดุก เขาก็จะไม่เผานะ เขาก็จะหั่นเป็นแว่นๆน้อยๆน้อยๆทั้งแว่นทั้งเปลือกเลย ก็เอามาใส่แกง มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรอะผักธรรมชาติเนาะ ไผ่กา แล้วก็มันเป็นยาด้วยนะ ก็หามาทานนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับคนที่แบบควบคุมน้ำตาลพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ก็ชอบเนี่ยพวกมะระ ไอ้มะระขี้นกมันไม่มีดอกเนาะ มันไม่มีลูกค่ะก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย